ใครเป็นสาวก ROG วันนี้ลองมาดูกันครับ พบกับโน้ตบุ๊ก GAMING ASUS รุ่นใหม่ล่าสุด จัดเต็มทั้งสเปคและดีไซน์ รวมถึงราคาด้วย มาพร้อมปุ่มกดแบบพิเศษที่สามารถช่วยให้ถอดฝาหลังได้ด้วยมือเดียว เป็นยังไงลองมาดูกัน เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับ ASUS ROG Strix และ ROG Zephyrus สองซีรีส์โน้ตบุ๊ก GAMING ระดับท็อปจากทาง ASUS โดยได้ยกระดับสเปคทั้ง CPU และการ์ดจอใหม่หมด ชูโรงด้วย สอง CPU ตัวแรง Intel Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ กับ AMD Ryzen เก้า และยังมีการ์ดจอ NVIDIA RTX ห้าสิบ Series รุ่นล่าสุดด้วย ทั้งหมดก็มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่มีความบางมากขึ้น แกะง่ายขึ้น และระบายความร้อนได้ดีขึ้นด้วย เพื่อรองรับการเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่อง ประเดิมด้วยตัว ROG Strix Scar โน้ตบุ๊ก GAMING สเปคโหดประจำปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมจอใหญ่ สิบแปด นิ้ว กับการ์ดจอให้เลือกใช้ได้สูงสุดถึง RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ และยังมี QLED Design หรือฟีเจอร์ช่วยแกะฝาหลังนั่นเอง ซึ่งก็เป็นปุ่มกดที่สามารถถอดฝาหลังได้เลยทันทีนะครับ ซึ่งก็ช่วยให้อัปเกรด RAM กับ SSD ได้แบบที่ไม่ต้องใช้ไขควงหรือเครื่องมือช่วยอะไรเลย สามารถทำการอัปเกรดได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆ ถัดมาก็มีตัว ROG Zephyrus โน้ตบุ๊ก GAMING ในร่างบาง แต่ภายในอัดสเปคแรงไม่แพ้ตัวก่อนหน้า โดยมีสเปคให้เลือกทั้ง Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เอช กับ AMD Ryzen เอ ไอ เก้า ซึ่งก็มาพร้อมการ์ดจอตัวแรงอย่าง RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ ด้วย แต่ทั้งหมดนี้ก็คงน้ำหนักไว้เพียง หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้น ท้ายนี้ตัว ASUS Strix Scar รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เปิดราคาเริ่มต้นเบาๆที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัว ROG Zephyrus รุ่นใหม่ก็เริ่มต้นที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ราคานี้ ROG จัดให้